ที่จังหวัดแพร่เองค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านนะคะในพื้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะ ตำรวจภูธรเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ค่ะจึงได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลปงป่าหวายและเทศบาลตำบลเด่นชัยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจากสมาคมกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญและสายตรวจตำบลปงป่าหวายเข้าให้ความช่วยเหลือที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะคะครึ่งไม้ครึ่งปูนค่ะไฟได้ลุกไหม้อย่างหนักเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งสกัดไฟไม่ให้ลุกลามใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงไว้กันหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
สอบถามนะคะนางสาวตรีสุคนเทียนทองอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละซึ่งเป็นผู้ช่วยนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เล่าว่าอาศัยอยู่ในบ้านกับลูกชายเพียงแค่สองคนขณะที่กำลังออกไปซื้อกับข้าวในหมู่บ้านซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนักค่ะจึงก็ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยขณะเกิดเหตุนะคะจึงขนของอะไรออกมาก็ไม่ทันสักอย่างได้แต่รอเจ้าหน้าที่นะคะมาช่วยดับไฟในบ้านซึ่งตนก็บอกว่าในบ้านก็ไม่ได้เปิดอะไรทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเตาแก๊สค่ะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาทำกับข้าวแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งเบื้องต้นเองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่เข้าตรวจสอบถึงสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้แล้วนะคะแต่ก็ยังคงต้องรอผลอีกครั้งหนึ่งค่ะถึงจะสามารถสรุปสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เอาไว้ได้ค่ะ
เรื่องไฟนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆแค่ลืมถอดปลั๊กไฟ
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดไฟลัดวงจรในบ้านได้ค่ะ
อืม ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะคะ